รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนชื่นใจ รายการที่จะพาทุกคนไปชื่นใจกับชุมชนดีๆทั่วประเทศไทยค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่ฝายน้ำล้นแม่สานะคะ ซึ่งเป็นต้นน้ำของคลองแม่ข่า คลองสำคัญที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการจัดการต้นน้ำของชุมชนดอนแก้ว ก่อนจะปล่อยลงสู่จังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ
ถ้าเราจะแก้ปัญหาคลองแม่ข่า เราก็ต้องดูทั้งระบบเลย เส้นเส้นสีนี้คือคลองแม่ข่า นี่คลองแม่ข่า คลองแม่ข่าจะเข้าไปสู่ในเขตเมืองที่พญามังรายสร้างเมืองจุดนี้ นะฮะท่านไม่ได้ขึ้นมาข้างบนแต่ท่านเห็นว่าตรงนี้มีน้ำแม่ข่า และมีน้ำปิง แล้วก็มีหนองน้ำใหญ่อยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยว่าเป็นทำเลที่ดีที่จะสร้างเมืองตรงนี้ก็เลยเกิด เมืองเชียงใหม่ขึ้นมาเป็นเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นจุดที่แม่ข่าเริ่มเน่าเน่าเสียละเพราะชุมชนหนาแน่นแต่ตรงนี้ต้นน้ำน้ำยังสะอาดอยู่เพราะฉะนั้นเราถือว่าอันนี้นี่คือเราเราจะสร้าง สร้างความเชื่อมโยงกัน อย่างคนที่อยู่บ้านห้วยตึงเท่าเนี่ยผมผมอยู่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะผมไม่ได้ทำให้น้ำแม่ข่าเสียไม่ใช่ เพราะว่าน้ำที่เขาเนี่ยต้องไหลลงแม่ข่านะบางคนเชียงใหม่เนี่ยถ้าน้ำปิงเน่าก็ลงไปถึงกรุงเทพอ่ะ เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพก็จะต้องเข้ามาช่วยคนเชียงใหม่ที่จะป้องกันไม่ให้มี เชื้อโรคพันธุ์ใหม่ เกิดขึ้นที่เชียงใหม่แล้วลงไปสู่กรุงเทพอะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า น้ำมันเป็น น้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นการการดูแลรักษาแม่น้ำเนี่ยไม่ใช่หน้าที่เฉพาะของคนที่อยู่ริมน้ำเท่านั้น ทุกคนที่เกี่ยวข้อง อันนี้ต้นน้ำนี่กลางน้ำนี่ปลายน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นคนปลายน้ำก็จะต้องขึ้นมาช่วยคนกลางน้ำปลายน้ำดูแล นะนี่คือนี่คือประเด็นนะครับนี่คือคลองชลประทาน ที่มนุษย์สร้าง แต่ว่าคลองชลประทานสร้างมาแล้วสามสิบกว่าปีนะ ผลกระทบก็คือตัดทางน้ำเดิมธรรมชาติที่เคยไหลลง แม่ขาออกหมดเลย นะฮะอันนี้คลองชลประทาน ยกเว้นบางบางช่วงที่สำคัญนะเช่นห้วยแม่หยวกเขาก็ เขาก็ทำเป็นทางมุดลอดขึ้นมา แต่แต่ที่เหลือทั้งหมด ตัดหมดเลยเอาน้ำลงคลองชลประทานหมด เพราะฉะนั้นคลองชลประทาน นะครับออกแบบมาเพื่อการเกษตร พอถึงฤดูแล้งเราขาดน้ำต้นทุน เราขอชลประทานเอาน้ำมาให้หน่อยได้ไหมเขาบอกไม่ได้เพราะน้ำของเขาไว้เพื่อการเกษตร เราก็เลยบอกว่าไม่ใช่น้ำของเราเนี่ยต้นทุนเดิมธรรมชาติมันไหลลงได้แต่พอคุณมาทำคลองตัด น้ำเราลงไม่ได้คุณต้อง มีส่วนในการที่จะคืนบางส่วนให้เรา เอาพอเขาเข้าใจอ๋อใช่ใช่ครับถูกต้อง <laughs> เขาก็ไปชี้แจงให้กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานบอกว่าเราต้องแบ่งน้ำชลประทานบางส่วนมาให้แม่ขานะ เพราะว่าเขาก็เป็น มีส่วนได้เสียร่วมกับเราด้วย ไม่ใช่แค่การเกษตรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือเราใช้น้ำมาเป็นตัวเชื่อมโยงให้เกิดความร่วมมือ
เมื่อก่อนนี้มันมีปัญหาต้นไม้ขึ้นอ่ารก
อืม
รุงรัง
อืม
อ่า ชาวบ้านก็ทำอะไรก็ไม่ได้ อ่าใบไม้ที่มันร่วงลงมามันทับกองกองกองมันไม่มีการ
อ่า ระบาย
ระบาย
อ๋อแสดงว่าเป็นน้ำที่นิ่ง
อ่ามันก็เน่าทับทับทับ
อ๋อแล้วก็น้ำมันไม่ได้ไหลเหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้ไหลค่ะมันมันมันไม่ มันไม่ไหลอะค่ะมันนิ่ง
อืม
ยุงลายนี่เยอะมาก เยอะมาก
อืม
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านเขาก็ เป็นโรคเหมือนกันเนาะ โรคไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ ที่น้ำเน่าเหม็น
อืม
น้ำใช้อะไรไม่ได้แล้วก็ที่ก็รก
อืม อืม
เออ
อืม
ทำอะไรก็ลำบากอย่างเงี้ยก็ประชุมกัน
อืม
ก็ มีหน่วยงานมาช่วย ตอนนั้นอบต.ดอนแก้วเนาะเขาก็มาช่วยเขาก็ดูแลอยู่
อืม
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ค่ะได้ช่วยกันกับทางเทศบาล
อืม
เนาะกับอบต.ร่วมมือกัน
ค่ะ
ถ้าวันไหนจะพัฒนา ทางผู้นำหมู่บ้าน พ่อหลวงจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านมาช่วยกัน
อืม
วันนี้จะพัฒนานะ ใครมีจอบมีเสียมมีอะไรก็มาช่วยกัน
อ๋อ
ทางสาธารณสุข ทางหน่วยงานเขาก็เห็นความสำคัญเนาะพอชาวบ้านช่วยกันเอาจริงเอาจังเขาก็มาแบบ คนไหนอยู่บ้านใกล้ร่องน้ำ เขาก็จะแจกถัง
อา
แจกถังบ่อดักไขมัน
อา
อ่าเพื่อไม่ให้น้ำเสียมาลงคลองแม่ข่า ทางสาธารณสุขก็มาอ่า ทำให้
อืม
อ่าว่าติดอย่างนี้นะติดอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ได้ความร่วมมือกับ
อาไม่ท้อบ้างเหรอคะหรือแบบโอ้โฮทำไมมันเหนื่อยจังงานเราก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ ทำยังไงเนาะเพราะว่าบ้านเรา ถ้าประสบปัญหาก็ต้องช่วยกันนะคะไม่อยู่นิ่งเฉยไม่ดูดาย
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อืมณวันนั้นจนถึงวันนี้สภาพคลองดีขึ้นเยอะมากเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ช่วยกัน ดีค่ะ ดีมากดีใจกันมากๆเลยค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าได้ผลประโยชน์ตอนเย็นก็จะมีออกกำลังกายกัน
อา เห็นว่ามีการ เป็นตัวแทนในการตรวจสอบวัดคุณภาพน้ำด้วยยังไงคะใครมาสอนแล้วทำ
เจ้า อ่าตอนนั้น อ่าทางอบตเนาะ
ค่ะ
เขาเป็นพี่เลี้ยงให้
ค่ะ
เขาก็สอนก็เอาแม่แม่ ไป
อืม
เรียนกัน
ค่ะ
เขาก็แจกน้ำยามาให้
อา
อ่าแจก เครื่องวัดมาให้แจกทุกอย่างมาให้
อาแล้วก็สอน
ถ้าหมดเราก็ไปเบิกเอา
อา
อย่างน้ำยาดีโอหนึ่งดีโอสองอะไรพวกเนี้ยไปเบิกเอา
อืม อือฮึ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดีขึ้น
อือฮึ
ดีขึ้นค่ะ
การพัฒนาแก้ไขปัญหาคลองแม่ข่าให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างความรับรู้ความตระหนักรู้ร่วมกันให้กับ ผู้คนทุกภาคส่วนว่าน้ำมีความสำคัญต่อสรรพชีวิตนะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนจะต้องตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือเรื่องน้ำโดยเฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นแม่น้ำคูคลองต่างๆนั่นถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่เป็นภารกิจของทุกคนที่จะต้องร่วมกันนะครับ ทีนี้ เราก็ในการบริหารจัดการน้ำ อย่าง เหมาะสมอย่างถูกต้องและยั่งยืนนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูทั้งระบบลุ่มน้ำ ก็หมายถึงไม่ใช่เฉพาะแค่ลำน้ำเท่านั้นแต่จะต้องมองทั้งพื้นที่รับน้ำฝนที่จะนำน้ำมาสู่แม่น้ำของเราหรือลำคลองของเรานะครับแล้วก็จะต้องเริ่มตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำนะถ้าเอาเอา เริ่มต้นการไหลของน้ำมาเลยนะครับจนพื้นที่กลางน้ำพื้นที่ปลายน้ำนะที่น้ำจะไหลลงสู่แหล่งน้ำใหญ่อื่นต่อไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นพอเราสร้างความเข้าใจร่วมกันแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะว่า มันกระทบถึงกันและกันเพราะฉะนั้นในการดำเนินการเราจะต้องร่วมกันนะฮะถ้าเราจะแก้ปัญหาเช่นน้ำเสียในพื้นที่ปลายน้ำนะครับเราก็จะต้อง มาสร้างการมีส่วนร่วมของผู้คนกลางน้ำแล้วก็ต้นน้ำด้วยนะฮะ และในการแก้ปัญหา คนที่รับผลกระทบที่อยู่ปลายน้ำก็ไม่ใช่ ดูแลเฉพาะพื้นที่ปลายน้ำของตนเอง แต่ก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมกับคนที่อยู่กลางน้ำและต้นน้ำในการดูแลนะฮะคุณภาพของแหล่งอำนวยน้ำนะฮะดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการ พอเราสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมบนพื้นฐานของความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดพลัง นะฮะและกิจกรรมอื่นๆก็จะเข้ามานะเพื่อที่ที่จะสร้างความ ต่อเนื่องแล้วก็สร้างพลังนะฮะที่จะร่วมด้วยช่วยกันอย่างแท้จริงต่อไปครับ
หลังจากที่เราได้รับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านไปแล้วนะคะว่าเออเขาแบบตอนนั้นเขามีความรู้สึกยังไงแล้วก็ให้การช่วยเหลือยังไงวิธีการดูแลรักษายังไงเนี่ยนะคะดิฉันอยู่กับอาจารย์รังสฤษดิ์เอี่ยมสะอาดนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเอี่ยมสะอาดซึ่งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ในฐานะที่ซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้เรามีวิธีการที่จะแบบอบรมหรือว่าบอกนักเรียนยังไงให้ให้ความสำคัญกับคลองแม่ข่าค่ะ
ครับ ครับ โรงเรียนอนุบาลเอี่ยมสะอาดนะครับ เป็นอนุบาล อนุบาลที่มีเด็กเล็กถึงอนุบาลสาม
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราคิดก็คือว่าเราจัดการเรียนการสอนโดยให้เด็กมีความตระหนัก
อือฮึ
โดยผ่านกิจกรรม
อือฮึ
เรียนรู้
อือฮึ
ตามภาษาวัยของเขา
อา
นะครับผมอย่างน้อยเด็ก มาชื่นชม
ค่ะ
ลำคลองที่สวยขึ้น
อืม
ลำเหมืองที่เคยรกร้าง
อืม
เด็กก็เอ๊ะ ทำไมทุกคนให้ความสนใจ
อืม
อยากมาเดินริมคลองมันสวย
อา
นี่คลองอะไรนะ
อา
ครูก็จะสอดแทรกทีละเล็กละน้อย เช่น
ค่ะ
คลองแม่ขานะ
ค่ะ
เล่าให้ฟัง แล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรม โดยร่วมกับกิจกรรมที่จัดขึ้น เราก็ไปร่วม เด็กก็ได้ไปเรียนรู้ในการฟ้อนรำ ในการดูพี่ๆมาฟ้อน
อือฮึ
มาผู้ใหญ่มาร้องเพลง
อืม
แล้วเด็กก็จะถามว่า มาเนื่องในโอกาสอะไร ทำไมมาที่นี่ เราก็สอดแทรกไปว่า คลองแม่ข่าเราสวยขึ้น เขามาชื่นชม เราก็ค่อยๆปลูกฝังอย่างนี้ครับ
ค่ะอ๋อในในคือโรงเรียนเราเด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กอนุบาลเนาะ
ครับผม
เราไม่สามารถที่จะแบบยัดความรู้หรือวิชาการลงไปได้เยอะๆเพราะเขาเป็นเด็กเขาก็ยังรับไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการกิจกรรมเนี่ยแหละค่ะใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม ครับ ครับผม สิ่งที่เด็กอยากจะมาเดินเล่นริมคลอง ขอครูมาก็เพราะความสวยความร่มรื่น
อือฮึ
หรือว่าเราก็เช่นกิจกรรมลอยกระทงอย่างเงี้ย เด็กก็อยากจะมาถ่ายรูปกับคลองแม่ข่า
อา
สะพานสวยๆ
อืม
น้ำสวยๆ
อืม
ครูก็จะสอดแทรกไปว่าเราต้องลอยใน น้ำนะ
อืม
น้ำมีพระคุณอย่างไงก็ครูก็จะสอดแทรก
อืม
ไปในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมอย่างนี้ครับ
ค่ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเห็นสภาพคลองแม่ข่าก่อนที่จะได้รับการพัฒนาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อย
คลองมันก็ทางเหนือเขาเรียกลำเหมืองนะครับ มันก็เป็นลำเหมืองที่
ค่ะ
ที่มันรกร้าง
อืม
ขาดความสนใจไม่ได้ ไม่ได้มีใครสนใจ นักเรียนก็ไม่ได้สนใจ เพียงแต่เราก็ระวังห้ามนักเรียนมาใกล้
อืม
เพราะมันจะไม่ปลอดภัย
อือฮึไม่ปลอดภัยจากอะไรบ้างคะ
เราก็ หนึ่งการพัดตกหรือว่าการรับตาครูอะไรเงี้ยเราก็ไม่อนุญาตให้มาเลย
อืม อืม
แต่หลังจากที่ถูกพัฒนาให้สวย เด็กก็อยากมา เราก็มีระบบการพามาโดยควบคุมมา มาชม
อืม
มาเดินมาทำกิจกรรมที่คลองแม่ข่า เพราะเราอยู่ใกล้
อือฮึ
แล้วเราก็สอดแทรก เมื่อน้ำสวย คลองสวย เราต้องช่วยกันรักษา
อือฮึ
เด็กๆต้องไม่ทิ้งอะไรลงไปนะ เห็นเห็นพี่ๆเขามาตักใบไม้มาเก็บขยะ
ค่ะ อืม อืม
ก็สอนเด็กไปเลยในตัวอย่างนี้เป็นต้นครับ เราก็จะใช้สถานการณ์สอนเด็กซึ่งเราเราก็มันมีอยู่ในใจของครูอาจารย์ทุกคนนะว่า ต้องช่วยกันรักรักของแม่ข่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะสอนให้เด็กตามสถานการณ์ตรงนั้นได้ ครูก็จะสอดแทรก อันนี้คือเป็นลักษณะของครูอนุบาลอยู่แล้วนะครับ เล็กๆน้อยๆก็จะสอดแทรก
อือฮึ
บางทีก็ในในในโรงเรียนเราก็ถือเป็นแหล่งเรียนรู้หมด แล้วก็ขยายวงออกมาข้างนอก
อืม
เช่นในโรงเรียนเรามีถังถังดักไขมัน
อา
ก็ไปสอนเด็กว่าทำไมเราดักไขมัน อย่างเงี้
ค่ะ
ยง่ายๆครับ
อา
ทุกบ้านต้องมี
อา
เด็กก็กลับไปถึงก็ไปบอกพ่อแม่บางทีนะ แล้วยิ่งเทศบาลเขาก็พยายามรณรงค์ให้ทุกบ้าน มีเบาะมีถังดักไขมันแบบครัวเรือน เด็กก็จะรู้แล้วก็ไปคุยกับพ่อแม่เป็นต้นอย่างนี้ เพราะถ้าเราดักไขมันน้ำในคลองข้างๆโรงเรียนก็จะใสสวยอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งก็กิจกรรมเหล่านี้เนื้อหาเหล่านี้ครูเราก็จะสอดแทรก เด็กก็ก็มีความรู้สึกว่าเขาชื่นชมในคลองนะ คือในน้ำในคลองเนี่ย
อือฮึ
เขาชื่นชมแล้วเขาอยากมาถ่ายรูป อยากชื่นชมเขาดูเขามีความสุขนะที่เห็นน้ำใสๆสวยๆอย่างนี้
อือฮึ อืม
อย่างอย่างนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กอนุบาลแล้ว เขา เขาก็อาจจะยังไม่สามารถสื่อสารโดยตรงได้ว่า เออ เขา เขารู้สึกยังไง
เขาคงอธิบายอะไรไม่ไม่ได้มากนะครับเพียงแต่ว่าเขามีความสุขนะพาเดินมานี่เขาก็อยากมากันอย่างเงี้ย
อายังไม่ได้เป็น อืม ค่ะ คราวนี้หนูย้อนไปนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นน่ะที่เรา ที่ ที่คลองมันยังแบบยังแย่ ๆ เน่า ๆอยู่นะคะ
ครับ
พอเรารู้ว่ามันจะเกิดการพัฒนาแล้ว ทาง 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 อบต. ทางอะไรเนี่ยจะเข้ามาพัฒนาเนี่ย อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น?
ก็ก็รู้สึกว่าดีใจนะ เพราะหนึ่งแม้แต่ทางโรงเรียนรั้วก็รั้วหรือว่าข้างโรงเรียนเราก็ก็ต้องรองรับ
อืม
ค่อยๆปรับไปเพื่อเพื่อให้มันสวยงาม เพราะเราเราเน้นสภาพแวดล้อมในโรงเรียนด้วย
ค่ะ
เรามีสนามหญ้าเราก็พยายามให้มันเขียวต้นไม้อะไรเงี้ยพยายามคือเด็กอนุบาลนะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมมันมันสดชื่น มันเขียวมันชุ่มชื่น มันก็จะทำให้บรรยากาศดีเด็กก็มีความสุขอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้ครับ
อือฮึ
เพราะโรงเรียนเราจะไม่ไม่เน้นไม่เน้นที่จะ แข็งกระด้างคือปูนหรืออะไรมากนักก็พยายามธรรมชาติเยอะๆหน่อยแล้วยิ่งได้คลองแม่ข่าถูกพัฒนาเนี่ย
อาๆๆการเน้นธรรมชาติ อา อา
มันก็จะทำให้เราได้ได้ได้อะไรที่
ได้เยอะเลยเนาะ
สภาพแวดล้อมที่มูลค่ามหาศาลเลย
อืม
นะที่เขาบอกว่าวิวหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ใกล้โรงเรียน
อาโรงเรียนเราติดเลยใช่ไหมคะ?
ติดเลยครับ
ติดเลยอ๋อ
ครับ
คราวนี้ อัน ก็ ก็กลายเป็นว่าเราอะได้ประโยชน์โดยตรงเลยล่ะคราวนี้
ครับผม
อืม แทนที่แบบเรา เราก็ไม่ต้องพัฒนาเองแล้ว เพราะมันยากนะ
ครับ
ในการที่จะแบบให้ ให้ชุมชน ให้ชาวบ้านมาทำกันเองอะ
ครับ
กับคลองแบบเนี้ยมันยาก พอมีทางการเข้ามาช่วย อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า เออ มี ค่อยมีแรง แล้วเรา แล้วเรา ตอนนั้นเรา เรามีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ ทางโรงเรียนเองมีส่วนช่วยยังไงบ้าง ตอนที่เขากำลังพัฒนากันเนี่ย
คือเอ่อถ้ามีมีอะไรประสานมานะครับเราก็ช่วยตามศักยภาพนะครับเพราะว่าเราเป็นเด็กเล็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเด็กก็คงไปช่วยอะไรไม่ได้
อา
แต่ก็ไปร่วมเพื่อให้ให้ให้เสริมเติมคนไปร่วมกิจกรรม
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด็กก็ได้เรียนรู้เรามองจุดนี้ด้วยว่าถึงแม้วันนั้นอากาศจะร้อนนะ
อะฮะ อืม
แต่เด็กก็ไปแล้วได้ไม่นานนะเพราะเด็กอนุบาลความสนใจไม่นาน
อา ๆ ๆ
ก็แต่เขาไปเห็นแล้ว
อา
บางทีพี่ๆป้าๆเขาเขาฟ้อนรำบนเวทีเด็กๆก็ฟ้อนอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเกิดการเรียนรู้
อืม
พอเราพูดถึงความยั่งยืนนะฮะความยั่งยืนโดยความหมายที่แท้จริงก็คือว่าเราต้องมุ่งมองไปที่คนรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับว่าลูกของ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 เราเนี่ยจะยังจะมีโอกาสนะฮะที่จะได้รับสิ่งที่ดีงามหรืออยู่กับธรรมชาติที่ที่ดีน้ำที่สมบูรณ์นะฮะอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของความยั่งยืนครับเพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตต่อไปทีนี้เราก็ต้องเริ่มปลูกฝังนะฮะคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะเยาวชนนะเราเราจะไม่ถือว่าเยาวชนเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาคือผู้ที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็สืบทอดนะสิ่งนี้ภารกิจนี้ที่สำคัญนี้สืบต่อไปครับ
ทางวัดเราก็มีทั้งส่งเสริมแล้วก็ดูแลของคลองแม่ข่าเนี่ยในหลายด้านเหมือนกัน เพราะว่าทางวัดเราเนี่ยก็ทำเรื่องของเกี่ยวกับการกำจัดขยะที่ถูกที่ถูกทาง แล้วก็ทำพวกจุลินทรีย์ อี เอ็ม อะไรต่างๆในวัดอยู่แล้ว เราก็เลยเอาสิ่งที่วัดเราได้ทำอยู่แล้วเนี่ยเผยแผ่ให้กับเด็กและเยาวชน เพื่อให้รู้จักรักและห่วงแหนในคลองแม่ข่า ก็อย่างเช่น เวลามีบวชภาคฤดูร้อนบวชเฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ย หรือค่ายอบรมเด็กและเยาวชนโรงเรียนรอบๆ เราก็ให้เด็กได้มีทำกิจกรรมในการปั้น อี เอ็ม บอล เพื่อเอาไปโยนที่คลองแม่ข่าในช่วยในการบำบัดน้ำเสีย เขาก็จะได้ปั้นด้วยตัวของเขาเองแล้วไปโยนด้วยตัวของเขาเองส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้เพื่อว่าสิบห้าวันหรือยี่สิบวันถ้าเรามีกิจกรรมใด เราก็จะพาเด็กและเยาวชนบางทีก็พาพระเณรในวัดเรานี่แหละเอาไปโยน เพื่อมันเป็นช่วงระยะที่เรา เอาไปโยนเพื่อบำบัดน้ำให้มันมีคุณภาพน้ำที่ดีขึ้นนะอันนี้ก็ เป็นส่วนที่เราได้ฟื้นฟู ส่วนการอนุรักษ์และการส่งเสริมอีกแบบหนึ่งก็คือการให้ความรู้กับเด็กและเยาวชน เมื่อเราพาเขามาทำกิจกรรมที่วัดแล้วเนี่ยเราก็จะพาเขาไปเดิน พอพาไปเดินปุ๊บ เราก็ได้อธิบายไปด้วยอ่าสตอรี่ที่มานอกจากเอาก้อน อี เอ็ม ไปโยนอย่างเดียวเนี่ย ก็ยังให้เขาได้ความรู้ว่า ที่มาของคลองแม่ข่าเป็นยังไง อ่าเพราะว่าตั้งแต่โบราณมาแล้วเป็นชัยมงคลของเมืองเชียงใหม่อยู่แล้วแล้วก็เล่าความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของน้ำกับวิถีชีวิตชุมชนเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน และให้เขารู้สึกรักและหวงแหนในการเป็นเจ้าของคลองแม่ข่า ที่จริงก็คือเราเป็นต้นน้ำเนาะเราเป็นในส่วนของต้นน้ำแล้วก็เป็นท่าน้ำของวัดพระนอนบ้านป่ารวกเราอย่างเงี้ย คือบริเวณหน้าวัดตรงนี้เอง ซึ่งเขาก็แปลกใจเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าแบบนี้นะแบบนี้แล้วก็เราควรที่จะ ดูแลรักษาเขายังไงบ้าง เพราะว่าเราไปทำกิจกรรม มันก็ให้มันได้หลากหลายทางไม่ว่าจะพาไปเดินจงกรม เดินเลาะเที่ยวเพื่อให้รู้ว่าชุมชนเรามีอะไรบ้างแล้วเนี่ยก็ปลูกฝังเขาไปในตัวด้วย ใช่ใช่เอาไปเดินจงกรมเพราะบรรยากาศมันก็ <laughs> คลองแม่ข่าเดี๋ยวนี้สวยเราจะได้ช่วยกันโปรโมทไปด้วยให้คนอื่นเขารู้ว่าบ้านเราสวยแค่ไหน อ่าก็ทุกๆครั้งที่เราเปิดอีเวนต์แต่ละเฟสเนาะ ของเราตอนแรกที่มาเปิด น่าจะเป็นเฟสห้าเนาะเฟสห้าก็เปิดใกล้ๆวัดเรานี่แหละวัดก็มีส่วนร่วมแล้วก็ชุมชนก็มีส่วนร่วมโดยการแบ่ง ให้แต่ละชุมชนนะหาตัวแทน ในการเข้าไปดูแลคลองก็จะเป็นกลุ่มแม่ๆพ่อๆแม่ๆเขา ส่วนทางวัดก็จะสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง อาหารเครื่องดื่มเวลามีจัดงานทีนึงก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมทางศาสนา ทำบุญตักบาตร แล้วก็มีส่วนร่วมในการเอาเรือบุพชาติอะไรไปเพื่อให้ตกแต่งให้เกิดความสวยงามในวันเปิดอะไรเงี้ย ในส่วนของวัดเองเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาแล้วเนี่ยเราก็ยัง ช่วยโปรโมทแล้วก็ เป็น แมปปิ้งของชุมชนว่า ตรงนี้ของแม่ข่าแล้วสามารถเดิน เดินเที่ยวแล้วมีจุดที่เราควรแวะอะไรที่ไหนบ้างนะก็พยายามส่งเสริมให้กับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามากราบพระไหว้พระด้วยว่าเออมาไหว้พระตรงนี้แล้วคุณสามารถไปที่คลองแม่ข่าได้นะหรือไปเดินคลองแม่ข่าแล้วสามารถเดินในชุมชนมีอะไรบ้าง บ้านเราเนี่ยเราเปิดเฟสห้าไปเมื่อเมื่อปีก่อน แล้วปีที่ผ่านมาต้นปีเนี่ยเราเปิด เฟสเจ็ดเนาะ ซึ่งเฟสหกเนี่ยน่าจะอยู่ที่หางดง แล้วเฟสเจ็ดเราเปิด มันก็ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้ว แต่มันก็ยังมีส่วนต้นน้ำอีกที่เราควรจะทำเพราะมันจะต่อเนื่องกันไปข้างบน
ข้อได้เปรียบที่สำคัญก็คือว่าคลองแม่ข่านะฮะเป็นพื้นที่ ที่มี ต้นน้ำนะฮะของตัวเอง นะโดยที่ ไม่มี แม่น้ำสายอื่นหรือคลองสายอื่นเข้ามามี เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด การแปรเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการของเราได้เองครบทุก มิติเนี่ยนะฮะมันก็จะจบนะฮะภายในตัวมันเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเป็นต้นน้ำของคลองแม่ข่าโดยเฉพาะเลยนะฮะไม่ได้รับอิทธิพลหรือว่า ผลกระทบจากแหล่งน้ำอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราทำของเราให้ดีเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำเราไปจัดการกลางน้ำจนปลายน้ำมันก็จะสมบูรณ์เบ็ดเสร็จในตัวมันเองครับแต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นเนี่ยบางที อย่างเช่นเราจะจัดการแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันไม่จบเพราะว่าเจ้าพระยามาจากปิงวังยมน่านอย่างเงี้ยนะฮะเพราะต้องอาศัยลุ่มน้ำอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างกรณีแม่ข่าก็เป็นอิสระ จัดการจบสมบูรณ์ในตัวเองได้ครับ
สายน้ำแม่ข่ากับชุมชนมันเป็นเป็นเสมือนกับส่วนหนึ่งของของชีวิตของคนในชุมชนตั้งแต่เดิมมาละ เพราะว่าคลองแม่ข่าเนี่ยมันอยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามา พี่น้องประชาชนแถบเนี้ยเขาก็อาศัย เมื่อก่อนนู้นมันสมบูรณ์เนาะปูปลาอะไรเขาก็หากันในคลองแม่ข่าเหล่านี้แหละ แล้วก็รดน้ำทำสวน พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆทำการเกษตรต่างๆเหล่านี้ก็ได้อาศัยคลองแม่ข่า นอกจากเป็นชัยมงคลของเมืองแล้วก็ยังเป็นการ ที่จุนเจือในส่วนของการทำมาหากินเลี้ยงชีพทำอาชีพเกษตรกรรมของเรา คู่กันมาจนทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมันก็นอกจากจะได้ทำประโยชน์ที่เราพูดมาแล้วเนี่ยก็ยังส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ได้ให้ให้เรารู้จักความรับผิดชอบแล้วก็มี ช่วยกันดูแล ให้ของแม่ข่าของเรามีความสวยงามแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดรายได้เข้ามาในชุมชน
เรื่องราวของคลองแม่ข่านะคะทำให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักในความสำเร็จก็คือความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนในชุมชนถ้าชุมชนขาดความเข้มแข็งคลองแม่ข่าก็ไม่สามารถกลับมาเป็นลำน้ำที่สวยงามได้อย่างเช่นทุกวันนี้ค่ะและวันนี้รายการชุมชนชื่นใจหมดเวลาลงแล้วค่ะคราวหน้าเราจะพาไปชื่นใจที่ชุมชนไหนนั้นต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ณแดนดินถิ่นล้านนา มีสายน้ำอันทรงคุณค่า น้ำนั้นคือแม่ข่าแม่ข่า สายน้ำที่เคยถูกลืม วันนี้กลับฟื้นคืนสู่ความสดใส ด้วยการร่วมแรงร่วมใจ ของทุกผู้คนที่เห็นคุณค่า เพราะน้ำคือชีวิต ชีวิตที่ดีต้องมีการบำรุงรักษา เอาใจใส่ในความทุกข์สุขทุกวันเวลา สร้างคุณค่าให้อยู่ตลอดไป Ooh, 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 ooh.